ฝึกโยคะ 4 ท่าโยคะช่วย กระชับหุ่นนะเป็นโยคะเบื้องต้นง่ายๆแค่4ท่าทีนี้เราไปลองฝึกกันดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ downward facing dog นะคะ จากท่าโต๊ะแล้วยกสะโพกขึ้น กดส้นเท้าลงที่ พื้น แล้วเลื่อนลำตัวไปด้านหน้าในท่าแพลงนะคะเข่าอกคางที่พื้นค่ะ หายใจเข้า outward ยืดที่หลังล่างหายใจลึกๆหลังล่างมั่นคงนะคะข้อศอกก็ไม่ควรแอนนะคะงอข้อศอกไปนะคะ ยืด ยกหัวค่ะเก็บคางค่ะ หายใจออกชายโค้งลงแนวเส้นขาค่ะ ผ่อนคลาย ที่เราโพอีกครั้งค่ะ ตรงตัวกันหน่อยนะคะเปิดแขนขวาไปด้านข้างค่ะ หายใจกว้างหายใจออกสอดแขนขวาไว้ใต้หัวไหล่ซ้าย วางศีรษะลงมือขาซ้ายประคองไว้นะคะ หายใจเข้าขยับขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ หายใจออกยกขาซ้ายขึ้นมาช้าๆถ้ายกได้แล้ว ถ้ายังสั่นให้อยู่ท่านี้ก่อนนะคะ ให้ร่างกายเราปรับตัวก่อนนะคะ ถ้าให้หายสั่นแล้วเปิดสะโพกมากขึ้นเปิดยกมือ ซ้ายขึ้น ขึ้นหาเพดานค่ะ เราทรงตัวด้วยหัวไหล่นะคะ ไม่ไหวไปต่อพับขาจับที่เท้าค่ะ เหยียดขาขึ้นด้านบน เพดานค่ะ แล้วก็วางมือวางเท้ากลับลงมาค่ะ ที่ท่าตกค่ะ ค่อยๆพยุงตัวขึ้นมาที่ท่าออโต้สลับข้างนะคะหายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นมา หายใจออกสอดแขนซ้ายใต้หัวไหล่ มือขวาประคองค่ะ แขนซ้ายให้ลึกนะคะ หา balance ให้เจอนะคะขยับขาด้านขวาด้านหลังค่ะ แล้วยกขาขวาขึ้นมาช้าๆนะคะ ส้นเท้าจะถีบหรือจะพอยก็ได้นะคะเอาที่เรารู้สึกนิ่งที่สุดค่ะ ใครไหวเปิดอกมากขึ้น เปิดสะโพกมากขึ้นใครยังสั่นอยู่อย่าพึ่งนะคะเอาให้ร่างกายนิ่งแล้วค่อยๆปล่อยแขน ขวาขึ้นหาเพดานช้าๆค่ะใครยังสั่นอยู่อย่าเพิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวจะล้มนะคะ ยกแขนขึ้นพับขาจับเท้าค่ะเหยียดขาไปหาเพดานค่ะ วางเท้าค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ท่าโฟอีกครั้งนะคะ ก่อนที่จะเข้าท่าลึกขึ้นต้องหายใจให้ได้ลึกก่อน โดยที่เราคุมลมหายใจไม่ได้เราจะล้มนะคะ อันตรายนะคะ กลับไปนั่งทับส้นเท้าอีกครั้งค่ะ ที่ออโฟค่ะฝึกใหม่ๆครั้งไม่ได้นานไม่ต้องตกใจนะคะหายใจเข้าแอนหลัง หายใจออกโค้งหลังค่ะ ตั้งส้นเท้าผลักสะโพกสูงกลับที่ downward facing dog ดันสะโพกขึ้นมาเพดานค่ะ ดันมือเท้า แล้วนั่งยองๆงอสะโพกออก เข่ากับศอกบีบเข้าหากันนะคะ หลังไม่แอนนะคะพนมมือตรงกลางหน้าอกนะคะ ยืดอกลดหัวไหล่หัวไหล่ไม่ห่อนะคะ หายใจเข้าค่อยคลายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสี่ท่าโยคะง่ายๆก็ชอบหุ่นนะคะเป็นโยคะเบื้องต้นสามารถร้อยท่าเข้ากับท่าอื่นๆได้ เดี๋ยววันต่อๆไปจะร้อยท่าเพิ่มให้ท่ายากขึ้นกว่านี้นะคะ ลองฝึกในทุกๆวันก่อนนะคะ เอาท่าง่ายๆนี้ให้ได้แล้วก็ให้ทรงตัวได้เพิ่มมากขึ้นทำท่าได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เข้าท่าได้ลึกมากขึ้นก่อนแล้วค่อยไปท่ายากๆนะคะท่าง่ายๆไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะคะ อย่ามองข้ามท่าง่ายๆค่ะ เราต้องฝึกท่าง่ายๆเป็นพื้นฐานเพื่อพัฒนาไปที่ท่าที่ยากขึ้นนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ